ออกรถพร้อมแต่ง full option มาดูกันว่าข้างในเนี้ยมีอะไรบ้าง คันนี้ก็จะเป็น จากข้างนอกเลยก็จะมีกล้องรอบคัน กล้องสามหกศูนย์นะครับ นี่กล้องสามหกศูนย์ มีข้างหน้าข้างและท้าย ข้างนอกไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็จะมีประมาณนี้ config คันนี้ก็คือตกแต่งภายในทั้งหมดพร้อมกล้องสามหกศูนย์ นี่ ท้าย ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ด้านนี้ เป็นกล้องสามหกศูนย์ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเริ่มจากข้างหน้าเลย เปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ประตูหุ้มเต็ม นะฮะกัดคำ มีช่องลำโพงเป็นเป็นผ้านะ เสียงออกดีสุดคืออันนี้ แล้วก็เป็นผ้าม่าน เป็น blackout คันนี้เป็นกัน ยู วี กันแสง ยู วี กันแสงเข้ามาเลยกันร้อนด้วยในตัว ถัดมาก็จะเป็น อันนี้ Kevlar ชิ้นหน้าแต่ไม่ครบนะชิ้นหน้าก็คือชิ้นหน้าเต็ม ประมาณนี้ จอสิบนิ้ว Android อ่าลื่นเปิดลื่นเปิดเห็นไหม ใช้ได้อยู่ เป็นเกียร์ออโต้คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็จะมีเบาะผ่า ใส่กล่องกลางตรงนี้พอผ่าแล้วตรงนี้จะจะโล่ง เอามาใส่ของวางแก้วดีกว่า วางแก้ววางโทรศัพท์ มี ยู เอส บี ชาร์จให้ เป็นปีไมค์คาราโอเกะ แล้วก็ ปีปรับเสียงนะครับ ใช้เลือกใช้เราใช้แบรนด์บอสวิก กล่องเก็บของได้ นะแล้วก็เป็น เบาะเดิมผ่าเบาะเดิมผ่า แตกต่างกับเบาะแยกยังไง ก็เหมือนเดิมแต่ผ่าตัดท่านทิ้งเฉยๆ เอ็นได้นิดหน่อยพอเอ็นแล้วก็จะเอียงอยู่เห็นไหม เอ็นแล้วก็จะเอียงนิดนึง อยากได้ดีๆ เปลี่ยนเป็นเบาะตัว เอติมาหรือเอาผาดก็ได้ ก็จะเป็นทรงอย่างนี้เหมือนกัน ทางหน้าคนขับ เดี๋ยวจะพาไปดู เบาะเอติมากับเบาะเอาผาดนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นเบาะพวกนั้นอ่ะ จะสไลด์ได้อันนี้ขาใต้ตัวนะ พยังถอดมา เนี่ยเก็บของได้เหมือนเดิม สไลด์ไม่ได้สไลด์ตายตัว แย่ตรงนี้ ที่เหลือโอเคหมดอ่ะมาดูข้างบนต่อ ข้างบนก็จะเป็น ชั้นเก็บของเดิมนะเสริมอะคริลิกเสริมไฟเข้าไปก็ทำให้ดู สว่างขึ้น มีแสงไฟมากขึ้นเดิมๆมีไฟแค่นี้ ก็สว่างนั่นแหละแต่นิดนึงสว่างนิดเดียว ต่อมาก็จะเป็น กล้องบันทึกนะฮะ ตัวนี้จอใหญ่ๆเลย บันทึกหน้าหลัง ก็ดีนะ มีไว้นะครับขับรถ บันทึกเหตุการณ์ถ้ามีอะไรที่ไม่คาดฝันเช่นเจอ ผีเดินตัดหน้าอะไรเงี้ยเจอผีข้างทางก็ บันทึกไว้ได้ นำไปลงคลิปได้ตรงนี้ก็เป็นเอ่อ ทางร้านเรียกแว่นตานะ ตอนแล้วแต่เลือกคำก็ใหญ่ๆเบิ่มๆก็ได้หรือจะเป็นลายเล็กๆตามร้านเราก็ได้ ชุดต่อมาก็เป็นชุดทีวี เครื่องเสียงนะ มันจะมีลำโพง คู่กลางแล้วคู่ท้ายอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวไปดูจอข้างหน้ากันเราไม่เปิดภาพเพราะว่า เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์แล้วมันไม่ไม่ค่อยเผยแพร่ อ่ะต่อมานะครับเป็นประตูไฟฟ้า สามารถมีเซ็นเซอร์ เปิดตัดได้ก็ครบเซตนะฮะ config มา อยากให้สบายที่สุดก็ตัวนี้แหละ นี่มีคอนโซล มีทีวีอ่ะมาดูทีวีกันทีวีจอใหญ่ๆยี่สิบสี่นิ้วนะฮะ ใหญ่กว่านี้ได้ไหมใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะติดหัวเบาะนิดนึงถ้าหัวเบาะอย่างเงี้ย แนะนำเป็นแค่นี้พอแล้ว นะหรือจะเป็นจอ wide screen ก็ได้ นี่ลำโพงคู่ คู่กลาง หน้าตาประมาณนี้พร้อมใส่ไฟก็ดูแบบมีอะไรขึ้นมานิดนึง ต่อมาคอนโซลนะครับตอนคอนโซลตัวนี้เลือกเป็นแบบ แบบอะไรสอดขาได้ก็คือมันจะสอดรับกับเบาะตัวนี้ เบาะคู่นี้เป็นเบาะซูเปอร์ VIP ปรับไฟฟ้านะครับเป็นแบบนั่งเร้า Royal เร้า เบาะเครื่องบินประมาณนั้น ก็จะเป็นแบบ อะไรล่ะ ชั้น First Class ของเครื่องบินนะก็จะมีปรับไฟฟ้า ตัวเนี้ยเอาไว้ปรับ ขึ้นลง อ่า เราถามว่าคู่นี้เท่าไหร่คู่นี้ เก้าหมื่นห้าพัน นะ มันแพงกว่าของจีนเพราะว่า ทั้งโครงทั้ง body ใช้เหล็กใหญ่กว่าอยู่แล้วนะฮะ มอเตอร์สองตัวใหญ่ๆเบิ่มๆ หรือปรับเอนได้ด้วย นี่พร้อมเข็มขัดออโต้ ทำไมต้องเข็มขัดออโต้เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูคลิปของเราเราจะทำทำไมต้องเข็มขัดออโต้นะครับ ก็จะมีคู่นี้เลยเนี่ยซ้ายขวามีวางแก้วน้ำได้มี ยู เอส บี ชาร์จให้ อาจจะ low tech ไม่มี Wi-Fi Charger แต่ เบาะใหญ่นั่งสบายกว่า สามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ด้วยนะลืมบอกเนี่ย เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ครับ แล้วแต่เราตั้งเลยตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็น บาร์ข้างมีไฟ มี ยู เอส บี ให้ ระบบวางแก้วไม่พอไปไอเนี่ยไม่พออยู่แล้วคาเฟ่ ถ้ารถใช้เองนะครับ หรือไม่ก็รับผู้โดยสาร ลงคาเฟ่แก้วไม่พอหรอกคนละสองใบขั้นต่ำเพราะว่าจะเป็นกาแฟ น้ำเปล่า มาอีกร้านหนึ่งเขาเป็น อเมริกาโน่อะไรอย่างเงี้ย วางไม่พอครับใช้จริงใช้เองไปแค่ สามคน แก้วรวมสิบใบ นะ <laughs> เนี้ยมีให้ครบๆเลย ด้านบนก็จะเป็นแบบสไตล์เพิ่มแสงสว่างนิดนึง แล้วก็เก็บดาวนิดหน่อยเอาดาวมาไว้ด้านข้างแทน ตรงกลางเพิ่มแสงสว่างโดยใช้ใช้อะคริลิกขุ่นนะ เน้นแสงสีขาว ให้มันสว่างเยอะๆด้านข้าง ก็จะมีไฟเรืองมาให้นะแล้วก็แล้วแต่กัดคำ ลักชัวรี่อะไรก็ว่าไป ซ้ายขวาเหมือนกัน อ่า เบาะตอนนี้เป็น สองสามสี่นะข้างหลังก็เป็นสี่นะดู เบาะหลังสี่ นี่จำนวนคนถูกกฎหมายเปี้ยแล้วก็เป็นเข็มขัดออโต้ทั้งหมด แถวสองก็เป็นปกตินะครับสามสามที่นั่ง นะข้างหน้าก็จะเป็น เบาะแปด Super VIP ไฟฟ้าดันน่องโอ้ รอยัลราวของเรา มีใหญ่กันนี้นะ แต่ส่วนมากเขาไม่ใช้ไม่ใช้ไอ้ในรถที่มีเบาะเยอะๆด้านหลังก็เป็น แอร์ไมโครบัส รางคู่ครับรางซ้ายขวาแต่ว่าช่องลมเนี่ยจุดละสองสองตัว ลมก็แรงลมแรงมาก สามารถปรับได้ เป็นช่องแอร์เบนซ์นะ นี่ช่องแอร์เบนซ์ ทั้งสองฝั่ง แอร์ถึงอยู่แล้วเพราะว่าระยะใกล้กันแล้วก็เป็นสอง สองช่องด้วยนะ ต่อมาเป็นซาวท้ายนะครับซาวลำโพงด้านหลัง ทำไมต้องมีเพราะว่าลำโพงมันจะได้ balance กันเวลาดูหนังเนี่ย จะได้อรรถรสนะครับ อ่าแล้วอย่างที่บอกนะครับ ผ้าม่านรอบคัน เป็น blackout ก็จะมืดๆนิดนึง สีดำตัดทองเข้ากับสีหลังคาแล้วแต่โทนใครชอบโทนสีขาวสีเทา ผ้าม่านก็จะมีให้เลือกเหมือนกัน บันไดก็จะเป็น welcome นิดนึงซอไฟสอง สองเท้านะ พื้นเป็นดูราฟอร์ลายหินอ่อนนะครับ สีดำ กำลังฮิตกำลังฮิต ออกอ่าจะด้านนิดนึงเพราะอ่าเวลาเกิดรอยอ่ะมันจะไม่ค่อยเห็น เวลาทำความสะอาดก็ง่าย นะเช็ด ถูได้ง่ายมาก มาดูประตูไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง คันนี้ก็หมดเท่านี้ config ได้เลยออกรถได้ที่เราเลย อ่าแล้วจะบอกนิดนึงว่า ศูนย์ กับร้านเรา ราคาเดียวกันอยู่แล้ว โปรโมชั่นส่วนมากเขาไม่ค่อยมีอยู่แล้วรถรถตู้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นรถที่ขายดีมาก เขาไม่ค่อยมีโปรโมชั่นให้ไม่มีของแถมไม่มีส่วนลด นะเขาจะมีแถม แน่นอนคือยางรองเท้าคนขับซ้ายขวาเท่านั้น ซึ่งเราก็มีเหมือนกันทุกอย่างเหมือนศูนย์เลย ออกที่เราก็ได้ไม่ต้องไปวิ่งไปที่นู่นที่นี่เรามีเซลล์วิ่งจัดการให้เหมือนกัน ออกไปเซ็นให้ไปเช็คให้เอกสารเตรียมไว้ก็จบเหมือนกันครับเตรียมเอกสารมาที่นี่ก็ได้ เดี๋ยวเซลล์ก็มาวิ่งมา ดูให้ ไฟแนนซ์ด้วยอะไรอย่างนี้ นะนี่ก็รอบคันประมาณนี้หน้ายาวพร้อม config ตกแต่งภายในข้างนอกก็ได้นะแล้วแต่จะแปลงหน้าเป็นตัวมายตี้ก็มีแล้วแต่ลูกค้า จะ add เพิ่มไปไหม ถ้าไม่ add คันนี้ไม่ add ไม่ add หน้าเพิ่มไม่ add skirt ก็จะมี add เฉพาะสามหกศูนย์ที่มองเห็นจากภายนอกเท่านั้นก็ได้ แม็กก็มีให้ add เข้าไป นะไม่ใช่ว่ารถป้ายแดงอย่างเดียวที่เรามีขายนะรถมือสองเราก็มีอย่างหน้าสั้นตัวนี้ ก็มาดูได้เลยมีลูกค้าโทรเข้ามาหลายหลายเจ้าเหมือนกันจะเข้ามาดูแต่ ยังไม่ได้นัดมันเข้ามา มาดูก่อนไปก็ได้ ก่อนที่น้องจะไปมาดูกันก่อน อันนี้สามารถเลือกแอดเบาะเพิ่มได้นะครับอันนี้ก็แต่งภายในมาเรียบร้อยแล้ว ดูกันยาวๆอ่า นะอันนี้ก็มีคอนโซล มีบันไดมีพื้น ปุ่มข้างหลังคา แล้วก็มีไฟรางซ้ายขวาอยู่แล้ว นะมีแอร์ตรงกลางมาแล้ว พร้อมจบตัวนี้ปีสิบสี่นะครับ ถ้าคันนี้ไม่ถูกใจมือสอง คันนี้มีอีกปีสองพันหก ร้านเรามีครบทั้งมือหนึ่งมือสองเลยอย่างที่บอก นี่ก็แต่งเรียบร้อยแล้ว พร้อมเบาะ นี่ศูนย์หกพร้อมใช้ เหลือเก็บรายละเอียดมีแม็กมาพร้อมแล้ว อันนี้อีกคันหนึ่งปีสองพันสิบเก้า มีพร้อมใช้ นี่เลย นี่ก็แต่งไว้พร้อมแล้ว เข้ามาได้เลย อีกคันหนึ่งนะยาวคันโน้นหลังคาเตี้ยมี มีของมาแล้ว พร้อม แค่คุณบอกว่าต้องการรถคันนี้แล้วก็แต่งภายในแบบนี้ จัดให้ได้ นี่กำลังเก็บรายละเอียดข้างในเช่นทำความสะอาดต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นหลังคาเตี้ยหน้าสั้น พร้อม ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะอย่างนี้ สองชั้น ไฟ แล้วก็เป็น จี แอล ตัวท็อปก็มีสามารถเลือกได้ อันนี้ก็เป็นเบาะคู่หน้า หุ้มเบาะใหม่ซ้ายขวาอย่างเดียวปูพื้น แล้วก็หุ้มหลังคานะ config มาแค่นี้ก็ทำให้เท่านี้ เบาะยังไม่ใส่ เดี๋ยวรอตัดสินใจอีกทีว่าเบาะอะไร สามารถเลือกได้นะครับอ่ะวันนี้ ต้องขอตัวไปก่อนต้องการรถรุ่นไหนมีหมดเลยทางนั้นเรานะถ้าเจอกันคลิปหน้าขอตัวสวัสดี